ครับสวัสดีครับพบกับรายการ Nock ที วี นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ แต่ไม่ใช่เอาชีวิตรอดนะครับ ก็วันนี้จะมาแจก Minecraft ไออะไรแสงเงานะครับ อืม ใต้คลิปเลยใครอยากได้นะครับ อืมฮึเอาเอาเอาเราชิบะโอ้โหชิบหาย นี่นะครับ Minecraft แสงเงานะครับ อืม ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ดูการสังเกตดีๆ ใบไม้มันจะเคลื่อนไหวเห็นไหมครับ อืม แล้วก็จะมีแสงเงาเยอะแยะนะครับ อืม แล้วถ้าสังเกตดีๆ หญ้ามันจะเคลื่อนไหวได้นะครับถ้าหากมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับ โอเคนี่ครับ ถ้าเป็นในถ้ำมันจะมืดมากเลยนะ เออ ไม่รู้จะมืดที่อะไรนักหนา โอเค หมูก็จะเป็นแบบอันนี้มันแกะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเคลื่อนไหวได้ โอเค ก็นี่นะครับ เป็นแสงเงา ผมจะแจกเลยนะครับ ใครอยากได้ใต้คลิปเลยครับ ใครอยากได้โหลดใต้คลิปเลยนะครับ แหม นี่นะครับ แสงเงา อ้าว นี่นะครับ มันจะสั่นไปสั่นมา โอเค ก็ถ้าใครอยากได้ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วย โอ้โห บ๊ายบายครับ อยากได้ใต้คลิป